สวัสดีครับ ผมชนะชนตันทวานิช เป็นรุ่นที่ห้าที่ดูแลรักษาบ้านหลังนี้ บ้านชินประชา ตอนนี้มีอายุ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ และเราได้รางวัลอนุรักษ์ดีเด่นเมื่อปี สองห้าห้าสอง นะครับ บ้านชินประชาสร้างโดยพระพิทักษ์ชินประชา ท่านเป็นรุ่นที่สองของทางตระกูลเรา และก็ได้สร้าง ตอนท่านอายุเพียง ยี่สิบ ปี จุดเด่นของบ้านชินประชา ก็คือคุณพ่อ ต้องการที่จะให้เก็บบ้านชินประชาเอาไว้แบบดั้งเดิม นั่นก็คือว่าเราต้องการที่จะทำแบบ Living Museum อะครับ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิต จุดเด่นอีกจุดหนึ่งของบ้านสไตล์ชิโนโปรตุกีสหรือบางคนเดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าชิโนยูโรเปียน ก็คือตรงส่วนนี้ของบ้านคนภูเก็ตเรียกว่าจิ๋มแจ๊ นอกเหนือจากตัวบ้านแล้ว ชินประชาก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเสื้อผ้าบ้าบ่ายะหยานะครับ บ้านชินประชานะครับ เปิด เก้าโมง ปิด สี่โมงครึ่งทุกวันนะครับ จันทร์ถึงอาทิตย์ ผมก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้มาชมบ้านชินประชาด้วยตัวเอง เพราะของแบบนี้มาสัมผัสด้วยตัวเองจะดีกว่า